สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Country Linux นะครับ ก็สำหรับในคลิปนี้ครับ ก็จะมาในซีรีส์ของ First Impression ครับ ก็อันนี้ก็จะมาทดลองใช้งานตัว Linux Distribution แปลกๆนะครับ ก็จะมานำเสนอให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะครับผมก็อันนี้เนี่ยมาใน Linux Distribution ตัวหนึ่งที่เรียกได้ว่าก็เริ่มได้รับความนิยมมาบ้างแล้วนะครับผมอันนี้ก็มีชื่อว่า Garuda Linux นะครับผมก็อันนี้เขาจะเป็นนกสัญลักษณ์เนี่ยเป็นนกนี่ครับผมก็ฟังก์ชันเด็ดๆนะครับมีอะไรบ้างนะครับผมก็เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะก็บอกว่ามีเมนูการติดตั้งที่ใช้งานง่ายนะครับผมก็อันนี้เนี่ยถ้าใครเคยติดตั้งตัวระบบปฏิบัติการ Manjaro เนี่ยก็หน้าตาเหมือนกันเปี๊ยบเลยนะครับผมอันนี้ก็เป็นเรื่องของความสวยงามนะครับผมก็หน้าตาเขาดูแบบออกแบบมาฉูดฉาดนะครับผมแล้วก็อันนี้เนี่ยคือตัวระบบตัวนี้เนี่ยเขาใช้ระบบ partition แบบ บี ที อาร์ เอฟ เอส นะครับแทนในตัวของ อี เอ็กซ์ ที สี่ นะครับผมมานะครับผมเขาก็มีซอฟต์แวร์พิเศษของเขานะครับก็คือ Garuda Assistant นะครับผมก็จะมีหน้าตาแบบนี้เดี๋ยวค่อยมาดูกันว่ามันมีฟังก์ชันอะไรบ้างนะต่อมาก็จะมีเบราว์เซอร์นะครับเอ่อของเขาเองนะครับก็มีชื่อว่า Fire Dragon นะครับผมก็เดี๋ยวค่อยมาดูกันว่ามันมีหน้าตาอะไรอย่างไรบ้างแล้วก็จะมี Garuda Gamer นะครับผมก็จะมีหน้าตาแบบนี้อ่าฟีเจอร์ที่สำคัญนะครับมีอะไรบ้างนะครับผมก็มาดูกันก็อันนี้เนี่ย Garuda Linux เนี่ยก็มีพื้นฐานมาจาก Arch Linux นั่นเองนะครับก็แน่นอนครับว่าเมื่อมันมีพื้นฐานมาจาก Arch Linux มันก็จะเป็น Linux Distribution ที่มีการออกรุ่นแบบ Rolling Release นะครับตัวซอฟต์แวร์ที่ติดตั้งไปมีเวอร์ชันใหม่ออกมาก็รอไม่นานนะครับก็จะได้มีอัปเดตใหม่ขึ้นมาเลยนะครับแต่ก็ Rolling Release เนี่ยก็จะมีความเสี่ยงตรงที่ว่าเอ่อถ้าซอฟต์แวร์เวอร์ชันใหม่เนี่ยมันมีปัญหากับตัวโปรแกรมอื่นๆที่อยู่ในเครื่องเราแล้วเนี่ยมันก็อาจจะทำให้ระบบพังได้นะแล้วก็อันนี้เนี่ยคือเขาใช้ Linux kernel ที่เป็นรุ่นพิเศษนะครับผมเขาใช้ชื่อว่า Linux Zen นะครับผมก็อันนี้เนี่ยไม่ได้ออกแบบมาสำหรับ ซี พี ยู ตระกูล Ryzen แต่อย่างใดนะแต่เขาบอกว่าตัว Linux kernel ตัวนี้เนี่ยเขาออกแบบมาเพื่อให้ใช้งานสำหรับเดสก์ท็อปนะครับแล้วก็งานเกี่ยวกับมัลติมีเดียแล้วก็ gaming ด้วยนะครับผมก็เขาใส่มาเพื่อใช้งานทางด้านนี้โดยเฉพาะเลยนะครับแล้วก็นะเขาออกแบบมาให้ใช้งานง่ายนะครับผมก็อันนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรมากก็เน้นในเรื่องของการใช้งานพวกระบบกราฟิกอะไรต่างๆให้ดูใช้งานง่ายนั่นเองแล้วก็อันนี้ก็เรื่องอ่าฟรีนั่นเองนะครับผมก็ Garuda Linux เนี่ยก็ อนุญาตให้ใช้งานได้ฟรีแล้วก็ Open Source นะครับก็เหมือนกับ Linux Distribution ตระกูลอื่นๆนั่นเองนะครับก็ไม่ค่อยมีอะไรแล้วก็มีความสามารถในการการจัดการพลังงานแล้วก็ปรับปรุงเรื่องประสิทธิภาพนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับในตัวของระบบปฏิบัติการ Garuda Linux นะครับผมก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่ตัวนี้เลยนะครับผมก็มาขึ้นมาเนี่ยก็ระบุสเปคขั้นต่ำเลยนะครับผมก็แรมสี่กิกะไบต์นะครับเนื้อที่ นะของตัวดิสอยู่ที่สามสิบกิกะไบต์นะครับผมก็ผมได้ทดลองเอาไปติดตั้งลงบนตัว VirtualBox นะครับเซตในตัวของเนื้อที่ดิสไว้ที่ประมาณ ยี่สิบ กิก ปรากฏว่ามันลงไม่ได้นะครับในตัวหน้าจอติดตั้งเนี่ยมันไม่อนุญาตให้ลงนะต้องเป็นขนาด สามสิบ กิกะไบต์ขึ้นไปนะครับมันถึงจะลงได้ ซึ่งลงเข้าจริงแล้วก็ใช้งานไม่ถึงนะครับก็ไม่รู้ว่าเขาจะเซตให้มันมีเนื้อที่เยอะๆอย่างนี้ไปเพื่ออะไรนะครับอันนี้ก็จะเป็นในตัวของอวิธีการติดตั้งนะครับก็ตาม step เลยนะครับก็ไม่ยากนะวันนี้ตัว distro ของเขาเนี่ยออกแบบมาเพื่ออการใช้งานประสิทธิภาพสูงสุดนะสำหรับอุปกรณ์ที่เป็นเครื่องคอมพิวเตอร์ที่ใช้งานได้จริงนะสำหรับ Virtual Machine เนี่ยหรือที่ที่เป็น วี เอ็ม อ่าอย่าง VMware หรือ VirtualBox เนี่ยก็เขาก็ไม่แนะนำให้ติดตั้งตัวระบบตัวนี้ลงไปนะครับผมก็อาจจะมีประสบการณ์อะไรที่ไม่ค่อยดีนะครับในเรื่องของพวกการตั้งค่าอะไรต่างๆอาจจะใช้งานไม่ได้อะไรประมาณนี้นี่แล้วเขาก็มีวิดีโอให้ดูด้วยนะครับผมก็ใครที่สนใจก็ไปเปิดดูเอาแล้วกันอ่ะอันนี้นะครับสำหรับคนที่ใช้บูทอ่า ยู เอส บี นะครับผมแล้วขึ้นมาเนี่ยอ่ามันคือมันทีมัน lock screen เนี่ยก็เขาจะถามหารหัสผ่านนะครับผมก็ก็รหัสผ่านก็ใส่ตามนี้นะอ่าแล้วก็มาดูในส่วนของดาวน์โหลดนะครับผมก็จะมีให้เลือกอยู่หลายหน้าจอเลยนะครับผมก็อันนี้เนี่ยน่าจะเป็นหน้าจอแนะนำนะครับผมเป็นรูปแบบของอ่า เค ดี อี นะก็จะมีให้เลือกสามแบบเลยนะตอนนี้แล้วก็ตัวนี้นะครับก็จะเป็นแบบ GNOME นะครับผมก็หน้าตาเขาจะดูแบบเรียบง่ายนะแล้วก็ เอ็กซ์ เอฟ ซี อี นะครับผมเน้นในเรื่องของประสิทธิภาพนะครับเพราะว่าตัว เอ็กซ์ เอฟ ซี อี เขากินทรัพยากรเครื่องน้อยนะแต่ก็ยังคงมีความสวยงามอยู่นะแล้วก็ แอล เอ็กซ์ คิว ที นะครับผมก็ก็อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่กินทรัพยากรเครื่องน้อยเช่นเดียวกันนะอันนี้ก็ชื่ออาจจะแปลกไปแล้วนะ Wayfind ตัวนี้พวกนี้เนี่ยจะเป็นหน้าจอแบบแปลกๆนะซึ่งเราอาจจะไม่ได้คุ้นเคยกับมันสักเท่าไหร่ก็ก็คนที่สนใจก็ลองไปใช้งานดูแล้วกันนะครับผมก็อันนี้ก็ไม่ค่อยรู้อะไรมากนะก็อันนี้ก็จะเป็นรุ่นที่พัฒนาโดยชุมชนนะครับผมก็ทางทีมผู้พัฒนาหลักของ Garuda เนี่ยเขาไม่ได้เป็นคนทำนะแต่ก็เขามีให้โหลดให้ใช้งานได้นะครับเพราะว่าพัฒนาจากชุมชนเขาช่วยกันทำขึ้นมานั่นเองนะครับก็อันนี้ก็จะมีในส่วนของหน้าจอเป็น Mate นะครับผมแล้วก็ Cinnamon ก็มีนะแล้วก็อันนี้ก็อันนี้เป็น barebone เลยนะครับสำหรับผู้เชี่ยวชาญเลยนะครับผมก็อันนี้เนี่ยคือคือเขาเป็น minimum package เลยนะคือลง Linux แบบใช้แพ็กเกจให้น้อยที่สุดนะครับผมก็ไม่แน่ใจว่ามันเป็น command line อย่างเดียวหรือเปล่าอ่าโอเคเขาเป็น เค ดี อี นะแต่คิดว่าน่าจะแบบระบบแพ็กเกจเขาเขาน้อยลงมากแบบน้อยมากแบบเอาแค่แบบเปิดได้อะไรประมาณนั้นนะคือใครอยากได้อะไรก็ไปลงเองอะไรประมาณนั้นอันนี้คือ เค ดี อี Git นะครับผมก็สำหรับคนที่ต้องการความสดใหม่อยู่ตลอดเวลามีอัปเดตพังบ้างไม่พังบ้างก็อันนี้ก็ลองดูได้นะก็โอเคนะครับก็สำหรับในการดาวน์โหลดตัวของอ่า Garuda Linux เนี่ยก็จะมีประมาณนี้นะครับผมก็ใน วิดีโอนี้เนี่ยคือเราจะสาธิตตัวของเวอร์ชันที่เป็น GNOME ให้คุณผู้ชมดูแล้วกันนะครับ ว่ามันมีหน้าตาอะไรอย่างไรบ้างนะครับ ในเบราว์เซอร์ตัวนี้นะครับผมก็เป็นเบราว์เซอร์ของเขาเองนะครับผมก็นี่มีชื่อว่า FireDragon นะครับผมก็ดูจากหน้าตาแล้วเนี่ยก็มันน่าจะเป็นในตัวของ Firefox แล้วก็เอามาพัฒนาต่ออะไรก็ไม่ค่อยมีอะไรมาก แล้วเขาก็ใส่ extension ตัวของ uBlock แล้วก็ Dark Reader มาให้แค่นั้นเองนะครับ ก็ไม่ค่อยมีอะไรบ้าง อันนี้เนี่ยก็จะเป็นหน้าตาของตัวระบบปฏิบัติการอ่า Garuda Linux นะครับผมก็เปิดอ่าเครื่องขึ้นมานะครับ ติดตั้งแล้วก็อัปเดตซอฟต์แวร์ให้เรียบร้อยนะครับผมก็จะมีหน้าตาแบบนี้นะ ก็ในก่อนที่จะมาถึงตรงนี้นะครับผมผมขอเล่าอ่าอ่าการติดตั้งนิดหนึ่งนะครับผมก็การติดตั้งก็เหมือนกันกับ Manjaro นะครับก็ไม่ค่อยมีอะไรนะแต่บูตขึ้นมาปุ๊บเนี่ยเออมันก็มีบั๊กนิดนึงนะครับสำหรับรุ่นที่ผมได้ทดลองใช้มานะครับ ก็มันก็มีปัญหาคือตัวของหน้าจอครับหน้าจอพื้นฐานของตัว Garuda Linux เนี่ยมันจะเป็น Dark Mode นะครับผมแต่ปรากฏว่าตอนที่ setup ครั้งแรกเนี่ยเปิดขึ้นมาครั้งแรกเลยเนี่ยเขาไม่ได้ใส่ในตัวของธีมที่เป็น Dark Mode มาให้นะครับผมก็มันเลยทำให้พวกตัวหนังสือเนี่ยมันจมไปกับสีสีดำนะมันก็เลยมองไม่เห็นตัวหนังสือนะครับก็อันนี้เนี่ยผมก็ลองอัปเดตซอฟต์แวร์อะไรแล้วก็บูตกลับมามันก็เป็น Dark Mode เป็นท่าเริ่มต้นให้เลยนะครับก็โอเคก็ยังได้อยู่นะก็มีหน้าจอประมาณนี้นะครับสำหรับในตัวของอ่า Garuda Linux นะครับผมก็เดี๋ยวไปดูซอฟต์แวร์กันนะครับว่ามันเขามีอะไรมาให้เราบ้างนะครับผมก็อันนี้ Garuda Welcome นะครับผมแล้วก็มีเบราว์เซอร์ FireDragon นะเป็นค่าเริ่มต้นนะครับแล้วก็เขาจะมี Garuda Assistant นะครับที่เพิ่มเข้ามาแล้วก็ในช่วงที่กำลังติดตั้งอะไรนี้นะครับผมก็เปิดใช้งานไปแล้วเนี่ยเขาจะมีหน้าจอแบบแนะนำนะครับเหมือนพาเราไปทำตามขั้นตอนต่างๆทำทีละขั้นตอนเลยนะไม่ว่าจะเป็นอัปเดตซอฟต์แวร์นะครับแล้วก็มาติดแล้วก็จะมีหน้าจอให้เราเลือกว่าโปรแกรมที่เราอยากได้อะไรเงี้ยเขาจะแนะนำขึ้นมาว่าคุณอยากจะติดตั้งอะไรแล้วผมก็ติดมาอยู่สัก สามสี่ แอปพลิเคชันนะครับผมก็มันก็จะมีหน้าตาประมาณนี้นะครับผมก็โปรแกรมพื้นฐานที่เข้ามาให้เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะครบถ้วนเลยนะครับผมก็ก็ดีเหมือนกันนะครับสำหรับในส่วนตรงนี้นะก็โปรแกรมที่น่าสนใจมีอะไรบ้างนะครับผมก็อันแรกกันนี้ก็คือตัวของอ่าในหน้าจอนี้เลยครับก็จะเป็น Garuda Assistant นะครับผมก็อย่างที่ในหน้าจอเว็บไซต์ก่อนหน้านี้ก็นำเสนอให้ดูนะครับผมก็อันนี้นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นหน้าจอโปรแกรมของ Garuda Assistant นะครับผมตัวนี้เนี่ยจะใช้ root นะครับผมก็ถ้าเกิดใช้งานครั้งแรกเนี่ยมันก็จะขึ้นมาเป็นอ่าให้ใส่รหัสผ่านด้วยนะก็จะมีแต่ประมาณนี้นะครับก็สามารถที่จะอัปเดตตัวระบบได้นะครับผมแล้วก็อันนี้เนี่ยก็สามารถหาในตัวของคลังเก็บตัวโปรแกรมได้นะครับผมเราสามารถที่จะเปลี่ยนได้ด้วยนะครับผมเนี่ยครับอันนี้คือเป็นคลังเก็บซอฟต์แวร์นะครับผมก็เขาใช้ชื่อว่า Refactor Simple นะครับเราสามารถที่จะเปลี่ยนคลังเก็บซอฟต์แวร์ว่าเออเราจะเลือกเป็นประเทศอะไรนะครับผมอันนี้ค่าเริ่มต้นเลยเนี่ยเขาเลือกเป็นประเทศไทยให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จะได้โหลดได้ มีประสิทธิภาพในที่ดีที่สุดนะครับผมโหลดเร็วสุดอะไรอย่างนี้อ่าแล้วก็จะมีการติดตั้งซ้ำแล้วก็ลบในตัวของอ่าการล็อกของตัว Database ครับก็ไอฟีเจอร์นี้ดีเลยนะครับเพราะว่าอ่า distro ที่ใช้อยู่เป็นประจำก็คือตัว Ubuntu เนี่ยมันจะมีปัญหาบ่อยมากนะครับผมในตัวของอ่า Database Lock นะครับเพราะว่ามันเบื้องหลังเนี่ยเขาจะมีตัวของการอัปเดตอัตโนมัติอยู่นะครับก็เลยทำให้เราไม่สามารถที่จะติดตั้งแอปพลิเคชันในระหว่างที่ตัวการอัปเดตอัตโนมัติมันทำงานอยู่นะครับก็เลยทำให้ขึ้นฟ้องว่า Database Lock นะซึ่งไอตัว Garuda เนี่ยถึงแม้จะมีโครงสร้างที่โครงสร้างของตัวระบบแพ็กเกจที่แตกต่างไปจาก Ubuntu นะครับแต่ก็เขาก็มีวิธีแก้ปัญหา Database Lock มาให้ด้วยนะครับก็โอ้ดีเลยนะนี้ใช้ได้นะแล้วก็แท็บต่อมานะครับผมก็ก็ในส่วนที่เหลือนะครับก็ไม่ค่อยมีอะไรมากก็จะเป็น Clear Cache อะไรต่างๆ ก็สำหรับคนที่แบบโหลดแอปพลิเคชันอะไรมาเยอะๆ แล้วเนื้อที่มันใกล้จะเต็มก็มากด Clear Cache ได้นะต่อมานะครับผมก็จะไปสู่ของ บี ที อาร์ เอฟ เอส นะครับผมก็อันนี้เนี่ยก็เปิดขึ้นมาจะไม่ค่อยมีอะไรนะก็จะมีให้กดปุ่มอันนี้ครับเปิดแอปพลิเคชัน บี ที อาร์ เอฟ เอส Assistant นะครับผมก็เนื่องจากมันเป็นสิทธิ์ root แล้วก็ใส่รหัสผ่าน อันนี้ก็จะเป็นหน้าจอของตัวของโปรแกรม บี ที อาร์ เอฟ เอส Assistant นะครับผมก็ในตัวระบบ partition บี ที อาร์ เอฟ เอส เนี่ยจะแตกต่างไปจากตัว อี เอ็กซ์ ที สี่ นะก็ในเรื่องของการทำระบบที่มีชื่อว่า Snapshot นะครับผมก็ไอตัวของ บี ที อาร์ เอฟ เอส เนี่ยผมไม่ค่อยได้มีความรู้อะไรมันมากสักเท่าไหร่นะครับก็ใครที่เล่นอยู่ก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะว่าเออมันทำงานอะไรยังไงนะแต่สิ่งที่เนี่ยเราเห็นชัดเจนเลยก็คือในเรื่องของการทำที่เรียกว่า Snapshot นะครับผมก็เมื่อเราเลือกไปเนี่ยเราสามารถที่จะสร้าง Snapshot ขึ้นมาเราก็สามารถใช้งานมันได้ตามปกติ แล้วก็ในกรณีที่มันมีปัญหาขึ้นมาในในหลังจากที่เราสร้าง Snapshot มาเนี่ยเราสามารถที่จะสั่ง restore ได้นะครับผมเอ่อไอตัวนี้เนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามันทำงานคล้ายๆกับ System Restore ใน Windows หรือเปล่านะแต่ผมคิดว่ามันมันไม่เหมือนกันนะเพราะว่าไอตัว บี ที อาร์ เอฟ เอส เนี่ยเขาจัดการในระดับ partition เขาเลยนะครับผมซึ่งเขาไม่ได้มีการกันพื้นที่สำหรับในการทำ snapshot อะไรด้วยนะอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะก็ใครที่อยากรู้เพิ่มเติมเดี๋ยวก็ขอลองศึกษาข้อมูลในตัวของตัวนี้เพิ่มเติมก่อนนะผมไม่ค่อยแน่ใจต่อมานะครับผมก็จะเป็น System Component นะครับผมก็อันนี้เนี่ยก็จะบอกว่าในเครื่องของเราเนี่ยมีระบบอะไรบ้างนะครับผมก็อันนี้เนี่ยคือผมคิดว่าเขาทำมาเกือบดีแล้วแต่ยังยังไม่สุดเท่าไหร่นะเพราะว่าคือเนื่องจากว่าไอ้ส่วนที่ขึ้นอยู่หน้าจอตรงนี้เนี่ยคือผมคิดว่ามันค่อนข้างไปทางเทคนิคไปมากเกินไปหน่อยนะครับเพราะว่าคือแต่ละตัวเนี่ยคนที่ คนที่เป็นผู้ใช้ธรรมดาเนี่ยมาดูเนี่ยก็อาจจะไม่เข้าใจว่าไอ้แต่ละอันเนี่ยมันหมายความว่ายังไงนะก็จริงๆอยากจะให้แบบมีคำอธิบายเวลาเอาเมาส์ไปชี้ด้วยนะครับก็จะดีพอนี้นะพอดูๆแล้วมันก็อาจจะไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่นะแต่ที่รู้ก็คือในโหมดเสียงตัวนี้นะครับผมเขาใช้ PipeWire นะครับแทน Pulse Audio แล้วนะครับผมต่อไปก็เป็น Setting นะครับการตั้งค่าของตัวระบบก็ก็สำหรับคนที่ดูคลิปในตัวของ Linux Beginner Guide ไปบ้างแล้วเนี่ยก็ผมก็จะมีอธิบายในส่วนของ Shell นะครับผมว่ามันคืออะไรนะซึ่งในตัวนี้เนี่ยไอ้ส่วนของ Shell เนี่ยเราสามารถที่จะเลือกได้ว่าเราจะใช้ Shell ของตัวไหนนะครับผมก็แต่ละตัวเนี่ยก็จะมีความสามารถอะไรต่างๆที่ไม่เหมือนกันนะครับผมแต่สุดท้ายก็มันก็คือตัวที่เป็น shell เพื่อรับคำสั่งจากผู้ใช้เหมือนกันนะครับผมก็เมื่อคือมันมีหน้าที่เหมือนกันแต่ว่าวิธีการใช้งานต่างๆอาจจะมีจุดที่แตกต่างกันก็อันนี้ก็แล้วแต่ความถนัดนะอันนี้ผมก็ใช้ค่าเริ่มต้นของมันก็คือเป็นตัวของ bash นะผมก็ไม่ค่อยมีอะไรมากก็อันนี้พวกตั้งค่า ดี เอ็น เอส อะไรต่างผมก็ไม่ได้ตั้งอะไรเลยนะผมก็ใช้ของเดิมๆไปแต่สำหรับคนที่แบบต้องการใช้แบบเฉพาะเจาะจงก็สามารถที่จะเลือกได้นะแล้วก็อันนี้นะครับผมก็จะเป็น power save tweak นะครับหรือเป็น performance นะครับผมก็อันนี้เนี่ยอย่างที่บอกไปในในเว็บไซต์ของเขานะก็เขาจะมีให้เลือกในโหมดระหว่างโหมดประสิทธิภาพหรือโหมด performance เนี่ยหรือจะเป็นโหมด power save หรือโหมดประหยัดพลังงานนะครับผมก็สำหรับคนที่ใช้โน้ตบุ๊กนี่คือดีเลยนะครับเพราะว่าเขามีโหมดในส่วนของ power save นะครับผมก็เขาจะไปจัดการในเรื่องของอการบริหารจัดการ process ใน ซี พี ยู การจัดการเรื่องของความถี่อะไรต่างๆก็สามารถทำให้ใช้งานเครื่องคอมพิวเตอร์ได้นานมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผมเนี่ยเขาก็จะมีในในส่วนตรงนี้เนี่ยคือเนี่ยเขาก็เอาเมาส์ชี้ไปเนี่ยมันก็เขาจะมีอธิบายด้วยนะครับผมก็ก็ค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะครับสำหรับตัวตรงนี้นะก็ใครที่ลงตัวนี้อยู่ก็ลองไปกดใช้งานดูก็ได้นะครับผมกับคนที่ใช้ พี ซี นะผมก็ไปที่โหมด performance ได้นะครับเพราะเขาคงไม่แบบต้องคิดมากในเรื่องของการใช้พลังงานสักเท่าไหร่นะยกเว้นแต่ว่าเครื่องคอมของเรามันกินไฟเยอะนะนี่ประมาณนั้นนะโอเคนะผมก็ส่วนที่เหลือก็ไม่ค่อยมีอะไรนะผมก็แบบไปต่ออันนี้ก็จะเป็นสเปคเครื่องของเรานะครับนะครับผมก็เขาจะมาเป็นตัวของตัวหนังสือนะครับผมก็อันนี้เนี่ยคือถ้าทำเป็นหมวดหมู่ด้วยจะดีมากเลยนะครับเพราะว่ามันมาเป็นตัวหนังสืออย่างนี้บางทีก็ดูเราค่อนข้างเข้าใจยากอยู่ตัวนี้นะครับใช้ kernel ห้าจุดหนึ่งหก นะครับผมแล้วก็ GNOME เวอร์ชันสี่สิบเอ็ด นะครับแล้วก็ Garuda Linux Base พื้นฐานมาจาก Arch Linux นะครับอันนี้ก็ได้พูดไปแล้วนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นโหมดในเรื่องของการวัดประสิทธิภาพต่างๆก็ไม่ค่อยมีอะไรนะครับผมโอเคก็ในโปรแกรม Garuda Assistant ก็จะมีประมาณนี้นะครับผมก็เดี๋ยวลองไปดูซอฟต์แวร์ตัวอื่นกันนะอันนี้ขอปิดไปแล้วก็อันนี้ครับต่อต่อมาก็ไปดูในส่วนของ Garuda Welcome นะครับผมก็เปิดมาเนี่ย Garuda Assistant Setting Manager นะอันนี้ก็จะเป็นหน้าจอตั้งค่านะครับอันนี้ก็เป็นจัดการ Wi-Fi จัดการ Partition เพิ่มลบโปรแกรมนะอันนี้ก็พูดแล้วนะ บี ที อาร์ เอฟ เอส Assistant แล้วก็อันนี้เนี่ยก็เป็นตัวหนึ่งที่สำคัญเลยก็คือ Garuda Gamer นะครับผมก็อันนี้ก็ ดูว่าเขามีอะไรบ้างนะครับ ก็จะเป็นเกมเมอร์นะ โหมดเกม แล้วก็ Emulator นะครับผมก็มาดูทีละแท็บ ในโหมดเกมเมอร์ก็จะมี Launcher ก็จะมี Steam นะครับผมแล้วแน่นอนอยู่แล้วนะครับเพราะมันลงได้ อันนี้ก็จะเป็นอ่า จี โอ จี นะครับผมอ่าอันนี้ก็อันนี้เป็น Lootis นะครับผมก็เป็นแหล่งรวมเกมอ่าตัวของตัวเกมเหมือนกัน อันนี้อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ Epic นะครับผมก็มีอันนี้ Emulation Station อันนี้ใครที่ใช้พวก RetroPie หรือพวกอะไรพวกโปรแกรมจำลองอะไรต่างๆเนี่ยก็อาจจะมีโปรแกรมตัวนี้ติดตั้งลงไปด้วยนะครับผม Play on Linux นะผมก็เป็นโปรแกรมที่ช่วยติดตั้งตัวโปรแกรมบน Windows มาได้นะครับผมก็เขาจะมีนี่ครับมี Wine มาด้วยนะครับผมก็เขาจะมีตัวตัวช่วยในการติดตั้งอะไรต่างๆนะเพิ่มเข้ามา อันนี้ก็จะเป็นเครื่องมือต่างๆนะครับผมมี Easy Effect นะก็ตัวนี้จะเป็นโปรแกรมจัดการเสียงเหมือน Pulse Effect นะครับแต่ว่าไอตัวของ Easy Effect เนี่ยมันไว้สำหรับตัวระบบเสียงไป Y นะครับผมก็มีตัวไมค์ตัวนี้โปรแกรม โอ บี เอส นะครับ วี แอล ซี มีโปรแกรม Discord มี Twitch นะอ่ามี OpenRGB มีการ์ดไอตัวจัดการการ์ดจอ NVIDIA อันนี้น่าจะเป็นตัวจัดการของจอยพวงมาลัย มีคีย์บอร์ด แล้วก็มีเรื่องกล้องด้วย โอ้ อันนี้คือเขาออกแบบมาเหมือนสำหรับสตรีมเมอร์ด้วยอะไรเงี้ย โอ้เฮ้ยคือเขาไม่เน้นเกมไม่พอนะครับเขาเน้นในเรื่องของอ่าเป็นสตรีมเมอร์ด้วยนะครับผมก็โอ้ใช้ได้อยู่นะ แล้วก็พวก วี อาร์ อะไรพวกนี้มี MangoHud ด้วยนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นโปรแกรมที่เอาไว้แสดงค่าต่างๆที่เครื่องของเรานะเหมือนโปรแกรมเอ่อ Afterburner อะไรประมาณนั้นนะครับผมเขาจะมี driver จอย Xbox ด้วยนะครับก็โอเค โหมดของเกมนะ อันนี้ก็จะเป็นรายการเกมนะที่สามารถที่จะดาวน์โหลดและติดตั้งได้ทันทีนะครับผมก็อันนี้เป็นเป็นเกมฟรีนะครับผมก็ไม่ค่อยมีอะไรมากนะแล้วก็ Emulator อันนี้ก็จะเป็นตัวโปรแกรมจำลองเครื่องอุปกรณ์ต่างๆนะครับผมเขาก็มีมาให้ก็ดูแล้วก็ค่อนข้างครบถ้วนนะครับผมก็เปิดแล้วสามารถใช้งานได้เลยแล้วมี Anbox ด้วยนะอันนี้ไว้สำหรับจำลอง Android นะครับผมก็มีมาให้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับผมโอเคก็สำหรับ Garuda Gamer ก็จะมีประมาณนี้นะครับผมก็ในโปรแกรมส่วนที่เหลือเนี่ยก็ก็ไม่ค่อยแตกต่างไปจาก Linux Distribution อื่นๆนะครับผมการตั้งค่าอะไรต่างๆเหมือนกันก็จะมีในพวกของโปรแกรมพิเศษที่เพิ่มขึ้นมาไม่ว่าจะเป็น Assistant กับพวกใน บี ที อาร์ เอฟ เอส พวกอะไรเกมเมอร์อะไรพวกนี้แค่นั้นเองนะโอเคนะครับผมก็สำหรับในการทดลองใช้งานตัวของระบบปฏิบัติการ Garuda Linux ก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับผมก็ขอสรุปเลยแล้วกันนะครับผมก็เป็นอีกหนึ่งระบบปฏิบัติการตัวหนึ่งนะที่มีพื้นฐานมาจาก Arch Linux นะครับผมเอามาปรับปรุงในรูปแบบของตัวเองก็เน้นในเรื่องของความสวยงามแล้วก็เน้นในเรื่องของประสิทธิภาพด้วยนะครับผมเขาใช้ Linux Kernel เวอร์ชันพิเศษนะครับที่ปรับแต่งมาสำหรับการใช้งานแบบ Desktop โดยเฉพาะนะครับก็ประสิทธิภาพสูงนะใช้งานดีนะครับผมแล้วก็มีซอฟต์แวร์เฉพาะของเขานะที่เป็น Assistant อ่าเป็นตัวเกมเมอร์หรือเป็นตัวจัดการอะไรอื่นๆเนี่ยที่เรียกได้ว่าอำนวยความสะดวกในการใช้งานได้เป็นอย่างดีนะครับผมก็ง่ายดีนะครับผมก็ไม่ค่อยมีอะไรที่ต้องใช้ บรรทัดคำสั่งเข้าถึงอะไรมากนักนะครับผมก็เท่าที่ลองใช้มาก็ถือว่าดีเลยนะครับในเรื่องของฟังก์ชันที่เขาให้มานี่ออปชันล้นๆนะครับผมก็ตัวนี้ก็ตอบโจทย์เลยนะครับผมก็ถึงแม้ว่าตัวเวอร์ชันที่ผมนำมาลองเนี่ยเป็น GNOME เนี่ยอาจจะมีติดบั๊กในเรื่องของตัวการแสดงผลอยู่บ้างอะไรเงี้ยแต่ก็อัปเดตซอฟต์แวร์ก็สามารถกลับมาใช้งานได้ตามปกตินะครับก็ไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นจนใช้งานไม่ได้อะไรอย่างนี้ก็ก็สำหรับในการทดลองใช้งานนะครับก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับเอาละครับก็สำหรับในรายการ Country Linux นะครับก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับก็ถูกใจคลิปนี้นะครับอย่าลืมครับกดไลค์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องกันด้วยครับแล้วพบกันใหม่ครับในคราวหน้าครับสวัสดีครับ